สวัสดีครับผมมากินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่หัวหินนะครับอันนี้ซอย 57 นะครับ ตรงนี้มีข้าวมันไก่ลมหวลนะเจ้าเก่าแก่ของหัวหินนะครับ ก็ มาชมกันครับ search หาใน Google Map ครับจะดีที่สุด มีเมนูนะครับ ธรรมดา 35 พิเศษ 40 ครับ ไก่สับเล็ก 60 นะไก่สับใหญ่ 80 ข้าวเปล่า 10 บาท พวกน้ำตุ๋นนะ ตุ๋นตีนไก่เห็ดหอม 35 ไก่ฟักมะนาวดอง 35 มะระซี่โครงหมู 35 ตุ๋นเห็ดหอมซี่โครงหมู 35 ตุ๋นดอกแคจีนซี่โครงหมูผมสั่งอันนี้ไปครับ 35 เพราะว่า เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับดอกไม้จีนเนี่ย นี่ครับ35 บาทดูดีครับมีขิงมีพริกไทย แล้วก็อันนี้ดอกแคจีนนะ หากินไม่ง่ายนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับไม่ได้กินกันง่ายๆแล้วก็ตุ๋นใส่ซี่โครงมา35 บาทนี่ถือว่าโอเคมากครับราคานี้ ร้อนด้วยครับ ชิมข้าวก่อนนะ ข้าวมันไก่ที่มันแล้วก็เม็ดร่วนนะชอบแบบนี้ ไข่ก็ ใช้ได้ครับ เต้าเจี้ยวที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะ ไม่เหมือนทั่วไป ใช้ได้เลยเนี่ย แปลกดีครับ มันจะมีรสชาติความนุ่มนวลอยู่ ออกติดหวานนิดนึงแต่ก็ มีเต้าเจี้ยวที่ รสชาติเฉพาะตัวเลยครับชอบ ร้อนนะครับระวัง ซี่โครงอ่อนครับ สั่งน้ำมะขามมา20 บาทครับมีมะขามโอเลี้ยงลำโอเลี้ยงกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยครับ20 บาท นี่ตุ๋นไก่มะนาวดองครับ35 ไก่จะเป็นมี ทั้งขาบนแล้วก็มีทั้งปีกตรงนี้ด้วยครับ ตอนแรกนึกว่าจะมีอย่างนี้อย่างเดียว โอ้น้ำซุปอร่อยมากครับ น้ำซุปสุดยอดครับ ก็สำหรับที่ตั้งนะครับข้าวมันไก่ลมหวนนี่ ก็จะตรงนี้ครับตรงใจกลางของหัวหินเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกาหัวหินแล้วก็วัดหัวหินนะครับหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับตรงนี้ร้านโกธิ นะฮะร้านดังนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือร้านข้าวมันไก่ลมหวนนะครับ หัวหินนะฮะก็จะอยู่ไม่ไกลจากหอนาฬิกานะครับจะเป็นสามเหลี่ยมกันระหว่างหอนาฬิกา ร้านโกธิและข้าวมันไก่ลมหวนนะฮะนี่คือถนนเส้นหลักที่วิ่งผ่าน เมืองหัวหินนะครับเส้นในนะฮะ ตลาดฉัตรชัยก็อยู่ไม่ไกลเพราะฉะนั้นตรงนี้จะอยู่ตรงกลางของหลายๆอย่างครับ นี่ฮะข้าวมันไก่ลมหวนอยู่ใกล้ๆร้านเจ็กเปียะนะฮะ ที่ อยู่ในตอนเย็นนะฮะตรงนี้ข้าวมันไก่ลมหวนตรงนี้นะครับ ตรงไปทางด้านนี้ก็จะไปทางทะเลครับริมทะเลนะฮะ ก็ search Google Map มาครับจะหาง่ายกว่านะครับ นี่ครับข้าวมันไก่ลมหวนนะฮะก็ หัวหินซอยหัวหิน57นะครับ เปิด7 โมงครับปิดบ่าย 2นี่ก็มีเบอร์โทรให้นะฮะ 086-513-1917 นะครับ ก็ดูใน Google Map นะครับสะดวกหมดทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ เขาก็จะมีรีวิวเล็กๆมาให้ด้วย ฮะ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับร้านข้าวมันไก่ลมหวนหัวหิน พูดมากลิ้นพันกันครับสวัสดี